กราบสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็นอกเหนือจากรถที่เสนอไปช่วงเช้าเมื่อสักครู่นี้จะเป็นรถ Honda HR-V นี่ก็ช่วงเที่ยงแล้วนะฮะหลังจากกินข้าวกินปลาเสร็จเราก็เริ่มงานกันต่อเลยอีกคันหนึ่งสำหรับคันนี้ถึงจะไม่ได้นัดนะครับแต่เราสามารถทำงานต่อเนื่องได้เพราะว่าHonda HR-V เสร็จแล้วขั้นตอนแรกกำลังอบอยู่ในระหว่างที่อบเราจะทำคันนี้ต่อเลยสำหรับคนที่จองคิวเอาไว้เราทำตามคิวสำหรับคันที่ไม่ได้จองคิวนะฮะก็มาตาม หน้าร้านอย่างเงี้ย เขาเรียกว่า walk in เข้ามาไม่ต้องตกใจเราทำให้ท่านได้แล้วก็ทำให้ท่านดีด้วยมาถึงคิว BMW Series 520D นะฮะกับรถสีดำนะครับหลายๆท่านก็จะสังเกตนะครับว่าตอนนี้ไฟในห้องเราเนี่ยผิดปกติไปเพราะว่า สีเหลืองเนี่ยมันจะเป็นไฟสองงานถ้าท่านดูดีๆนะฝั่งนี้จะมีรอยสวิวอีกฝั่งหนึ่งไม่มีเห็นไหม นะเกิดจากขัดแล้วนะฝั่งนี้เริ่มขัดแล้วนะเห็นปะ อันนี้ยังไม่ได้ขัดนะครับตอนนี้เรากำลังขัดอยู่นะครับ นี่คือรถใหม่ป้ายแดงนะครับอย่าตกใจนี่มันคือขั้นตอนปกตินะครับปกติเนี่ยทางศูนย์ก็อาจจะมีการเตรียมผิวออกมาแล้วบ้างนะครับแต่เครื่องขัดหรือว่า เขาเรียกว่างาน detailing อ่ะถ้ามาห้องนี้เราจะเห็นเลยว่า รอยที่เขาเตรียมผิวมาเป็นรอยเครื่องขัดแบบที่เป็น โรตารี่ หรือรอบสูงเกินไป ไม่ต้องตกใจครับงานนี้เป็นของเราเองเพราะว่าอันนี้เป็นหน้าที่ของผมเองที่จะต้องเตรียมผิวให้กับทางท่านลูกค้าใหม่แล้วพาไปดูรอบๆคันดีกว่านะครับนอกจากฝากระโปรงแล้วอ่ะน่าจะเป็นเกือบทั้งคันเนาะเพราะว่าเขาจะต้องเตรียมทั้งคันเป็นเรื่องปกติ เห็นป่ะเป็นจริงๆด้วย เนี่ยมันจะเห็นเป็นสวิวอย่างเงี้ยไม่ต้องตกใจนะครับมันเป็นเรื่องปกตินะครับของรถใหม่ป้ายแดงนะครับถ้าคันไหนมาดีเนี่ยไม่มีรอยเลยก็ถือว่าโชคดีของผมไปนะครับแต่ส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่เลยประมาณ 80% นะผมต้องเตรียมผิวทั้งนั้นนะครับไม่ต้องตกใจนะฮะแล้วก็ไม่ต้องกลัวครับสำหรับรถ BMW ผมยังคงชมอยู่นะฮะสำหรับการเตรียมผิวเนี่ยผมว่าไม่ยากนะครับเพราะว่าเตรียมแล้วก็จบไป ไม่เหมือนกับรถรุ่นอื่นๆยี่ห้ออื่นนะฮะทำเสร็จไม่จบนะครับขัดแล้วต้องขัดอีกนะฮะต้องรอน้ำยาต้องรอสีนิ่มอีกนะครับแต่ว่าคันนี้ทำเต็มที่แน่นอนคันนี้กับรถ BMW Series 520D คันนี้นะครับโอ้โหลงงานกันพร้อมกัน4คนดูงานใหญ่มากนะครับไม่ใช่อะไรครับเราทำพร้อมกันนะจะได้งานที่ไวมีหลายตาดีกว่ามีตาเดียวนะครับทำงานพร้อมกันนะฮะ แล้วรถมันจะออกมาเสร็จพร้อมกันแต่ตอนนี้ก็ยังมีล้างรถปกติทั่วไปนะถ้ารถมาล้างอ่ะน้องสองคนก็จะออกไปช่วยทำการล้างรถให้ท่าน ลูกค้าทุกๆท่านนะครับ แต่ว่าคันนี้นะฮะ ลูกค้านะครับให้เวลาเราเต็มที่เลยนะครับกับโปรแกรม Mega Ceramic Pro นะครับปกติใช้เวลาในการทำประมาณ2วันซึ่งคันนี้ไม่น่าเกิน2วันอยู่แล้วแต่ลูกค้าให้เวลาเต็มที่เพราะว่าลูกค้าฝากรถไว้แล้วเขาไปธุระต่างจังหวัดนะครับก็จะกลับมารับในวันพฤหัสบดีซึ่งมีเวลาให้เราเหลือๆเลย2วันกว่าๆนะฮะเท่ากับคันนี้ดีแน่นอนนะครับและเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าหลังจากการเคลือบแก้วการเตรียมผิวครั้งแรกแล้วเนี่ย จะเป็นยังไงวันนี้ต้องได้เคลือบนะครับได้เคลือบเสร็จแล้วก็คันขาวเดี๋ยวเราจะมารอการขัดอีกนะฮะสังเกตนะครับมองอย่างนี้นะครับเงานะครับมองเข้าไปใกล้ๆจะเห็นเป็นรอยสวิวเล็กน้อยนะฮะไม่ต้องตกใจนะครับเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับเป็นของสำหรับรถป้ายแดง แต่ว่าเราทำได้นะครับ นี่ขัดไปแล้วเห็นปะเงาเลยเห็นปะ อันนี้เป็นรอยขัดนะไม่ใช่รอยพญานาคนะครับ เดี๋ยวขัดเสร็จนะครับเช็ดเสร็จเงาเหมือนฝั่งนู้นเลยสังเกตฝั่งนี้นะนี่เขาก็ขัดกันอยู่นะ ทีมหนึ่งฝั่งนี้ทีมหนึ่งฝั่งนู้นนะฮะรับรองเงาแน่นอนสวยแน่ๆครับ ขั้นตอนดูขั้นตอนนะครับเราตีแผลเห็นชัดเจนนะเพื่อความมั่นใจของท่านลูกค้านะครับว่าเราทำอะไรบ้าง ทำเยอะเลยนะครับหลายๆท่านจะถามว่าที่ร้านเคลือบแก้วทำอะไรบ้างถ้าอยากจะรู้นะครับติดตามไลฟ์สดตลอดนะครับถ้าไม่เบื่อซะก่อนนะครับมันจะทำซ้ำๆกันอย่างเงี้ยนะครับซึ่งบางคันจะเร็วอาจจะช้านะครับขึ้นอยู่กับสภาพที่มานะครับบางคันเคลือบไวบางคันเคลือบช้าบางคันสีหนาบางคันสีบางบางคันสีดำบางคันสีขาวนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพที่มานะครับก็ขอบคุณมากครับที่ไว้วางใจนะครับเคลือบแก้ว RPM Auto Detailing วันนี้มิกกี้ลาทำงานต่อก่อนเสียงดังมากสวัสดีครับ